เขามีแฮชแท็กนะ เบสทอยทอยเบส
จริงเหรอ
แล้วเขาก็เป็นข่าวล่าสุดด้วยในเจ๊มอยด้วยดูปะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าจับตามองเบสกับพี่ทอยเจ๊มอยเอาไปลง แล้ว
อ้าว
ขอชิมได้ไหม ข่าวเบสทอยดังมากนี่ไง
เราไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นอะไรไปเที่ยวต่างประเทศ
ก็เดินทางมาถึงตอนจบบทสรุปตอนอวสานของละครเรตติ้งปังนางฟ้ากรรมกรที่ออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วค่ะ ละครเรื่องนี้ก็ได้พระนางสุดฟิน
เคมีดีต่อใจพี่ทอยปฐมพงศ์และน้องเบสรักวนีคำสิงห์มาประกบคู่กันเป็นครั้งแรกค่ะ โดยล่าสุดค่ะ พี่ทอยน้องเบสก็ควงคู่กันพร้อมทีมงานและนักแสดงละครนางฟ้ากรรมกรมาร่วมชมร่วมลุ้นตอนจบไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็รวบรวมภาพบรรยากาศความน่ารักของเบสทอย ทอยเบสมาฝาก เอฟ ซี กัน
สวัสดีค่ะ
ลาให้แล้ว ปากแดงมาก เอาไว้เฮีย ปากแดงมากเลย เออ
ไม่อะปากม่วง
เออว่ะอยู่ที่จอไม่ที่จอ
ม่วง
ไปที่ม่วง ที่จอ
นี่ไงนี่ไงอันเนี้ย
โอ้ดูชุดดิ
พี่กิฟตาแดงอะวันเนี้ย แล้วเราก็ดูละครไปพร้อมๆกัน พี่ข้อที่สวัสดีค่ะ
ครับ
ทำไมมาสวยมาก สวยมาก
ร้องเป็นนักร้องเหมือนกัน
ลูกค้าลูกค้า
ปรับสีจอเลยได้ไหม จอแบบ แดง มันแดงมาก
ดูจอนี้ดูจอนี้
นี่เราดูปากเลย
เฮ้ยตอนนี้สวยกว่า
เออตอนนี้แต่ว่า
พี่ทอยกินไม่หยุด
อันนี้ปรับอันนี้สีแดงมากเลย แดงแบบดูปากเลย
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
สองอย่างไปเลย
ปากแดง
แล้วร้อนมากวันนั้น
ขับไกลมากอ่ะขับจากปทุมคลองสองมาถึง
วันนั้นร้อนมาก
ดูดิร้อนมากพ่อใส่แว่นดำเลย
เขาผ่าตัด ตามมา โทรถามโบ๊ทให้หน่อยว่าจะเอาอะไร
ว่าคุณจะพาฉันไปไหน
โทรถามโบ๊ทคำสิงหน่อยว่าโทรมาจะเอาอะไร
ไม่ไม่ไม่ให้ของเอามาให้
มันโทรหาฉัน
อะไรอ่ะ
ยังค่ะ
บอกว่าแป๊บนึง
เออ
ยังค่ะ
ไม่อยาก
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นนะคะ ฉันขออยู่กับลูกที่นี่นะคะ
โอ้คนดูเยอะมากอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ปากแดงมาก
ปากแดงมากไอ้เหี้ย
ปากสีม่วงเลย
เออ
นี่คือคนในนี้เขาดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เขาก็ดูเราไปด้วยนี่ไงคนดูเราแล้วเขาก็ดูละครไปด้วย
แล้วถ้าคนที่เขาดูผ่านมือถืออะมันสองจอ ได้ป่าวะมันทำได้ป่ะ
คนด่าตายฮะ
ไม่ถ้าดูผ่านมือถือมันก็ไม่เกี่ยวกับเรตติ้งอยู่แล้ว
ด่า
อ๋อเหรอ
ใช่เรตติ้งก็คือต้องเปิดทีวีเท่านั้น
อ่านี่นี่เขาดูดูอยู่แต่เขานับเป็นเรตติ้งออนไลน์นะเขาดูสด
เห็นแก่ตัว
ใช่เหรอไม่คนดูสดก็คือนับเป็นคนดูแบบ
ใช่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 
อันนั้นไงแต่ไม่ได้ขึ้นเรตติ้ง ที่เราได้หกก็คือทีวี
ใช่ทีวี มาแล้ว
พี่ลำเพลินมาปะเนี่ย
มามามา
พี่พาพี่ลำเพลินอ่ะ พี่ลำเพลินมาใช่ไหม หนูหนูบอกให้เขาเอาพินมาด้วยเขาเอามาไหม เรตติ้งสูงสุดคือเท่าไหร่
ฉันเป็นคนทำเอกสารให้คุณผกาไปอยู่กับเจ้าสัวนำชัย
ถ้าหกถือว่าเรตติ้งเยอะไหมคะ เยอะมากเนาะ
ตอนนี้เราเฉลี่ยหกครับ
เอกสารทั้งหมดนั้น
แต่ห้าสิบก็จะดีมาก
สิบซึ่งไม่ไม่ค่อยมีใครได้ไม่เคยมีใครได้
ฉันมีติดไว้กับตัว
นานละนานละ
ได้มากสุดแปดนะ
สมัยก่อนเนี่ยหนังสมัยก่อนสิบกว่า
ไม่สมัยนี้ดิแปด
อันนี้ประมาณเจ็ดแบบ
หกก็เยอะแล้วค่ะ
จะส่งถึงมือตำรวจค่ะ
เพื่อเพื่อเพื่อครับ
ร้องไห้ร้องไห้
เกือบเลยร้องไห้ไหมคะ
เจ็บปากเหรอ
ดีเลยเช็ดปาก
สิ่งที่เจ้าสัวทำให้ฉันน่ะ
พ่อร้องไห้เหรอ
เป็นคงไม่มีวันทดแทนบุญคุณได้หมดหรอกค่ะ
สงสารเจ้าสัว
จริงอุ้ย
อะไรอ่ะ พี่พลนะ
เพื่อชดเชย
ตับ
อ๋อเนื้อ
ช่วงเวลาที่ฉันไม่ได้อยู่กับลูกเลย
พี่ทอยหล่อมากพี่ทอยน่ารักอ้าวเราเบสอะ
เนื้อวางตรงนี้วางนี้
ครับ
อ่ะขอโทษ
ไม่มีไม่มีชมเบสเลยหล่อหล่อแท้
ใส่นี่บอก
ไม่ชมหนูแล้ว
พี่ทอยกินอย่างเดียวอ่ะ
เอ้ยแล้ว TikTok พี่ได้ยังเนี่ย
ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ
โอ้ยเบิ่งแล้วเดี๋ยว
จะเปิดใหม่แล้ว
ไม่เอาอันเก่าต้องใช้อันเก่าอันเก่าคนตามตั้งสามแสน หนูจะไปกู้ให้นะ
เฮ้ยน้ำลายบอก
ดูช่องวันค่ะ
ร้อนร้อน
พอปากแดงอ่ะซีนดราม่ามันกลายเป็นซีนแบบ เหมือนซีนโรแมนติกอ่ะ
ก็ไม่แดง
พอปากแดงแล้วมันดูโรแมนติกมากเลยพี่สิ
ดูแปลกๆมากเลย
มือมันชมพูมากเลย
โอ้ยพี่นนท์ร้องไห้อ่ะ ว้า ปล่อยมือกันแล้ว สวัสดี เฮ้ย
มึงมายังไงมึงมาไง
แค่สามเก้าก็ถึงแล้วอ่ะ มาจากไหนอ่ะ
เนี่ย อันนี้ที่คนดูไม่บอกไอ้ที่อะไรวะ เออเหี้ยอะไรวะ
รู้ไหม ถ้าผมยังไม่อยู่ที่เนี่ย มันจะทำให้ทุกคนเสียใจในที่สุด
ไม่เชื่อก็บอกให้มาดูที่นี่เสือบอกเดี๋ยวขอดูกับเมียก่อน
จำได้แค่ว่าซีนเนี้ยร้อนมาก
กลางแดด
เออเฮ้ยเออพ่อ
ตาบอดด้วย
แมนมาก เป็นการที่ เอ้ย
ดอกนี้แหละที่โดน
ทำไมทุกคนดูเฮฮาว ซีนดราม่าแหละทุกคนหัวเราะ
ก็ดูไม่ได้อะทำไมดูไม่ได้อะ
ไม่ได้คนตายอีกแล้ว ยังไม่จบ โอ้ยพี่พลพลเทเกินอ่ะ
เข้าห้องน้ำ
พ่อเทเกิน พ่อเทเกิน
ฮะ ตามองไม่เห็นเลยแย่งปืน
ผ่ามาแล้ว
ไอ้คนแข็งแรงแม่งไม่วิ่ง
มันผ่าหายแล้ว ผ่าหายแล้ว
เห็นข้างเห็นข้างเดียว
คนตาไม่ดีเขาไม่แย่งปืน
แม่งตลกของแน่นะ
คนตาดีอยู่เฉย
ไม้มีเนื้อด้วย
ๆคนดูออนไลน์แปดหมื่นกว่า
ว้าว
ตั้มสวัสดีค่ะ อุ้ยคนดูออนไลน์วันนี้แปดหมื่น
ใส่ไม่มีการ์ตูน โป้งโป้งได้เนี่ยตัวยิง
แปดหมื่นเหรอเยอะเนาะ
น้องเบสพาคุยกับดาราแต่ละคนได้ไหมอยากคุยกับใครอ่ะอันนี้พระเอก
รุนแรงขึ้นค่ะดิฉันแนะนำเซนโซดา
อันนี้พระเอก
พิสูจน์แล้วนะคะ
ไม่บอกว่าอยู่ตรงนี้ชั่วโมง
เขางงว่าทำอะไรวะ
ไม่ต่อให้เข้าใกล้แค่ไหนก็หล่อเพราะว่าหนูใส่ฟิลเตอร์อันนี้เจ้าสัวอยู่นี่ อันนี้พ่อ แม่ยังมาไม่ถึง
แม่ไม่มา
ใช่
มีใส่เต้าหู้ด้วยนะ
อร่อยแล้ว เริ่มแล้ว
ไม่อยากให้จบเลย
เบียร์เบียร์
ต้องรอเรื่องหน้าแล้วแหละ
ข้าวแล้วเป็นไง
เนื้อเลย
เนื้อไม่เนื้อดี
ดูทางบ้าน
ไม่อะไรกระเพราอะไร
เอ่อ
ไม่แจมแจม
กุ้งผัดกุ้งผัดพริกเกลือพี่
อร่อยปะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้เนื้อหรือหมู
เนื้อ
ไม่กินเนื้อ
หมูหมูหมู
ชิ้นสุดท้ายแฟนเหรออุ้ย อุ้ย อุ้ยป้อนหนูเลยเหรอคะ ขอบมือค่ะ ผู้จัดป้อนอ่ะ ผู้จัดป้อนหมู
ได้แล้ว
ขอเจอกันอีกได้ไหมคะ
ได้แล้ว
ธนาคารพุธว่างครับตอนนี้
หนูว่างเจ็ดวันเลยค่ะ
อีกสามเดือน
จริงหรือเปล่าอีกสามเดือนเบสทอย
ใช้เลย
อะไรอ่ะ
ใช้เลยสิ
ไม่ออก
มีถุงผ้า
ว่างครับทำไมครับ
ว่างค่ะถ้านางเอกคือเบสคำสิงห์ค่ะบอกไป
ว่างครับ
ถ้าเป็นนางเอกคนอื่นไม่ว่างทันทีถ้านางเอกเป็นเบสคำสิงห์
นี่ถ้านั่งนั่ง
ว่างหมดแต่ว่าอันนี้ว่างเป็นพิเศษ
ได้ เห็นไหม
ทางอยู่ได้เลย
ไม่วันนั้นน่ะนั่งเชฟอะร้องไห้กัน มันไม่มันไม่ ไฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้านั่งดูจริงอ่ะร้องไห้
ร้องพี่น้อยจะเล่น
แต่ถ้าแบบว่าคน เยอะๆมันก็อย่างเงี้ย
ร้องไห้เชฟ
นี่นี่นี่ผมก็น้ำตาซึมเลยนะเมื่อกี้
พี่น็อตขนลุกอ่ะพี่น็อตดีอ่ะ
เสียงนู่นนี่นั่นก็แบบ
พี่ทอยก็เล่นดี
น้อยลง
พี่ทอยเล่นดี
ต้องนี่ตีให้กับพ่อ
รอบนี้ไม่รู้จะแตกตุ๊กตาให้ใครเลยไม่พอทำไม่พอ
แต่พี่น็อตใครเล่นด้วยก็เป็นอันนั้นอยู่แล้วเขาแบบพลังแบบ
เกือบตาย
พลังล้นอ่ะพี่น็อตอ่ะ
ไม่หน่วยเลย
ละลายน้ำง่าย
เผ็ดทั้งตัว
ไม่ฉุน
เยอะเกิน
กองนี้เลี้ยงดีมากอาหารเต็ม
อุตส่าห์จะไม่สั่งเพราะยังไม่กลัวกิน พอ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 
ซีนเนี้ยแหละ ดูยังร้องไห้เลยอ่ะ
ฉันเปลี่ยนเสื้อไปด้วยค่ะทุกคน ฉันก็ทำได้นะคะ
ช่วยอะไรไหม
พ่อไม่เป็นไรค่ะพ่อ
ข้าง
เสร็จค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
นางสาวไทยต้องทำให้ได้ทุกอย่างค่ะ
อุ้ย
วันนี้งานปิดกล้องค่ะทุกคน นางฟ้ากรรมกรค่ะเรามาดูตอนสุดท้ายด้วยกันค่ะทุกคน
โอ้ยจะจับก็ไม่กล้ จับเอ็นดู
สกปรก เฮ้ยเอ้า แล้วมาดูก่อน
คนเลยคนนี้
นั่งนี่ดิเกต
ฉันรู้ว่า เจ้าสัวเอง
ครับมันทนไม่ไหวหรอก
ก็เจ็บไม่แพ้ฉัน
โอ้ย
ต้องเชียร์กันเองนะ เชียร์กันเองนะมาเจ้าสัว
ขนลุกพี่น็อตอ่ะ
เมียกูร้องเมียกูร้อง ใครร้องนุ้ยเหรอ
นุ้ย
เหมือนเมียกูเลยดูไปก็ร้องไปเมื่อกี้
แม่ร้อง
ร้องเมียร้อง ไอ้ตั้มมันรู้น่าลำเพลินนี่
น่ารักฉันนะแม่ทำไมไม่เลือกเจ้าสัว พี่เนมหนูจะได้ไปอยู่บ้านหลังใหญ่ๆ
พ่อเธอมาตามฉันทำไมเล่า
ร้องไห้แล้ว
หนูจะได้ใช้ของแบรนด์เนมบ้างอ่ะ
หมดกัน
โหดอ่ะ
ห้าปีต่อมาแล้ว
โอ้จบแล้วเหรอกี่เพลงอ่ะ
เร็วมาก
สี่เพลงเหรอเฮ้ยจบแล้วเหรอ
มาแล้ว
เออ ไลฟ์ขายของ
ทำไมไม่แบบ
อะไรเนี่ย
มี เอ็ม วี สักตัวหนึ่งอ่ะ
ไลฟ์ขายของ
เวลาจะหมดแล้วแม่
ใส่
อะไรมันดูอร่อยมากเลย
บ้าฉันเป็นคนกินอะไรขอกินแค่คำเดียวเท่านั้นแหละ
คำเดียวหมดหมดเลย
คำเดียวแม่ขาหมูได้
คำเดียวคำเดียว
อย่าลืมนะฮะแกงกะทิสายบัว
เธอ
ถั่ว
ฉันชอบพุงผัวฉันจ้า ผัวฉันนั่งบนพุงตัวเองจ้าเธอ และฉันก็จะร้องไห้อีกรอบจ้า ฉันจะร้องไห้อีกรอบจ้าอันนี้ในบทไม่มีจ้าฉันร้องไห้จ้าฉันทนไม่ไหวจ้า
อันนี้ก็อันนี้ก็ไลฟ์อยู่อันนี้ก็ไลฟ์
ไม่เคยไลฟ์เลยด้วยปกติ
เอาล่ะไลฟ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยววันนี้เราอยู่กันยาวๆนะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวมีคอนเสิร์ต
เลยเหรอแม่ก็ไลฟ์
จะไลฟ์ยัน
ไปเลยมาแล้วมาแล้ว เอ็ม วี
ร้องไห้แล้วอ่ะ
ร้องไห้อีกแล้วใช่
มันซึ้งจริงนะ
อันนี้ร้องไห้ด้วยความดีใจ
เคยร้องไห้แฟนหรือเปล่ามันซึ้งนะคะ
แบบ
ไม่มีแฟนครับ
อ่ะอะไรปะครับ
ไม่มีแฟนครับ
ห่างกันไปสิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีหายไปสิบเจ็ดปีกว่าจะได้แบบอ่ะหนูมาแล้วหนู
สุดท้ายแล้วครับ
หนูมาแล้ว
รับปริญญา เวอร์มากต่างเกินอันนั้นอะ ทำไงให้เห็นทุกคน
ยากอ่ะอยากให้กล้องไม่เห็นทุกคน
ไลฟ์ไม่อะไรสามเครื่องเลยนะ
ทุกช่องทาง
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นโอ้โห อยากเมาอ่ะ
จริงจริงจริง
อุ้ยเขารู้จักเบสด้วยอ่ะน้องเบสน้องทอย
เอารู้สิ เขารู้สิเขาต้องรู้จักเบสกับทอยสิ
อ๋อโอเคครับ
งงแล้วว่าอะไร
ทำอะไรกัน
เอฟ ซี จาก
มาแล้วครับ
สปป.ลาว
ขอขอบคุณครับผม
หนูจะได้ฟังเพลงนี้ไหมเนี่ยพี่ลำเพลินอยู่ไหนเนี่ย
สนุกไหมคะเป็นยังไงบ้างวันนี้ ขอบคุณสำหรับกดไลค์นะจ๊ะ วันนี้อยู่ด้วยกัน
อ๋อนี่เป็นคิวสุดท้ายป่ะ
ยาวๆยาวมาก
เฮ้ยไม่ใช่ก่อนสุดท้าย ก่อนสุดท้ายก่อนสุดท้าย ก่อนสุดท้ายสุดท้ายคือโรงพยาบาล
คิวสุดท้ายที่ ไม่ใช่
เดี๋ยววันนี้มาฟังเพลงที่ละคนฟินกันค่ะทุกคน
กว่าพระเอกนางเอกจะได้แบบ มี love scene บ้าง
มันเหมือนมีอีกคิวนึงนะที่เราถ่ายอ่ะแต่ไม่รู้ว่าไปไหน เฮ้ยเจอกัน จำได้ว่าที่เราถ่ายเรื่องเนี่ยแล้วเราบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่าย
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วแม่ตู่มา
แม่สู่มาต้องระวังแล้ว
เคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะ
มีวันนั้นที่เราถ่ายเราเลิกเราเป็นซีนสุดท้ายใช่ป่ะ ที่เราบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายก่อน เรื่องนี้แหละแต่ว่าจำไม่ได้ว่า
บรรยากาศ
วันนั้น
ปิดกล้องนะคะ เวลาเราเล่นละครถ่ายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีการปิดกล้องนะคะทุกคนแล้วก็
ภาคสองต้องมาแล้ว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ